โรงเรียนค่ายบกหวานวิทยา เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนน้ำสวยวิทยา โดยสภาตำบลค่ายบกหวานได้มอบที่ดินสาธารณะให้สร้างอาคารเรียนชั่วคราว เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าสามสี่ ต่อมาเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองห้าสามเจ็ด กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ได้อนุมัติให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนในโครงการขยายโอกาสทางการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กรมสามัญศึกษาโดยมีนายจุมพลกั้งโสม ดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก ปีการศึกษา สองห้าสี่ศูนย์ กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ อนุมัติให้โรงเรียนค่ายบกหวานวิทยา เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นในปีการศึกษา สองห้าสี่ศูนย์ จำนวน สองร้อยสามสิบสอง คน หลังจากนั้นจำนวนนักเรียนก็ลดลงเรื่อยๆ จนมาถึงปีการศึกษา สองห้าหกสาม มีจำนวนนักเรียนคงเหลืออยู่ จำนวน ห้าสิบเจ็ด คนซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีนโยบายว่าจะยุบโรงเรียนนี้เนื่องจากมีนักเรียนจำนวนน้อย ขณะเดียวกันครูและนักเรียนเตรียมที่จะย้ายออก โดยมีแผนที่จะยุบโรงเรียนในปีการศึกษา สองห้าหกห้า หลังจากที่ดอกเตอร์คำนึงเลื่อนแก้ว เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนค่ายบกหวานวิทยา ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ได้ประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมกันกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาโรงเรียนขึ้นใหม่ และที่ประชุมมีความเห็นชอบใช้ยุทธศาสตร์ดนตรีและกีฬาเป็นฐานในการจัดกระบวนการเรียนการสอน ควบคู่กับการใช้สุนทรียสนทนาทำการตลาดเชิงลึก โดยทำโครงการนำร่องห้องเรียนกีฬา ฟุตบอล และตะกร้อ ปรับปรุงอาคารบางห้อง เป็นหอพักให้นักกีฬาอยู่ฟรี จัดอาหารฟรี สาม มื้อ ค่าน้ำค่าไฟฟรี ซึ่งในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ มีนักเรียนจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบเอ็ด คนตามข้อมูล ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ เป็นนักเรียนพักนอนจำนวน หนึ่งร้อย คน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบสาม คน ข้อมูล ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เป็นจำนวนนักเรียนพักนอนจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน ปีการศึกษา สองห้าหกห้า โรงเรียนค่ายบกหวานวิทยา ได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อขอเปิดห้องเรียนกีฬา โดยขอเปิดห้องวิทย์กีฬา หรือ Science Sport Talent และศิลป์กีฬาหรือ Art Sport Talent ซึ่งในปีการศึกษา สองห้าหกห้า นักเรียนโรงเรียนค่ายบกหวานวิทยา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยสอง คน ตามข้อมูล ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า ทั้งยังมีนักกีฬาฟุตบอลหญิงที่สนใจในการฝึกฝนเพื่อก้าวสู่กีฬาอาชีพ โดยปีการศึกษา สองห้า ห้าหกห้า นักกีฬาฟุตบอลหญิง ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กีฬานักเรียนนักศึกษา รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และนักกีฬาฟุตบอลชาย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กีฬานักเรียนนักศึกษา จังหวัดหนองคาย และได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันกีฬาระดับภาคที่จังหวัดมหาสารคาม พร้อมทั้งยังสามารถป้องกันแชมป์ได้เป็นปีที่สอง ในรายการฟุตบอลอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และยังได้แชมป์กีฬาฟุตบอลชาย ไพรมินิสเตอร์คัพ จังหวัดหนองคาย ปี สองห้าหกห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี อนาคตโรงเรียนค่ายบกหวานวิทยามีความคาดหวังและจะพัฒนาให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล เพื่อขออนุมัติจากสพท.เป็นโรงเรียนกีฬาในสังกัดสพท.เพื่อเป็นศูนย์กลางทางด้านกีฬาทุกประเภทของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการแข่งขันทุกทักษะกีฬาเพื่อเป็นกำลังหลักให้กับประเทศ